สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผม MANDARKMASTER ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความเปี่ยม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับผมเข้าสู่การสืบ Resident นะครับ หรือการแกะรอยไขปริศนาสำนวน Resident Evil episode ที่ สิบ นะครับ กับเรื่องราวการตามหาความจริงนะครับของหน่วยงาน USS กับร่างปริศนาร่างหนึ่งครับ ซึ่งปรากฏตัวใน Resident Evil Series เราจะมาเริ่มรายการไปพร้อมกันเลยกับกระผมแมนมาเตอร์ นักสืบ Resident Evil Series นั่นเองนะครับผม จุดเริ่มต้นของเรื่องราวเนี่ยมาจากองค์กรที่ถูกเรียกกันว่า ดาวกระจายอัมเบล่าครับ ดาวกระจายอัมเบล่าหรือ USS นั้นเป็นองค์กรครับที่ปรากฏตัวครั้งแรกตั้งแต่ Resident Evil สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ พวกเขาจะมีลักษณะเนี่ยเป็นร่มสีแดง มีลักษณะเหมือนดาวกระจายสี่มุมมาชูริเคน ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ในการล่าสังหารครับ ช่วงชิงไวรัส ตามหางานวิจัยต่างๆของอัมเบล่ากับพวกที่ไม่ยอมจ่ายตังค์หรือชักดาบ นั่นคือกำเนิดองค์กรนี้ครับผม ในขณะเดียวกันเนี่ยองค์กรเนี้ยก็จะมีการบอกว่าพวกเขาอ่ะแบ่งออกเป็นสองทีมครับ สองทีมในที่นี้ก็คือจะมี Hunk เนี่ยเป็นหัวหน้าทีมที่ถูกเรียกกันว่าหัวหน้าทีมอัลฟาครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยอีกทีมหนึ่งก็คือทีมบราโวซึ่งนำทีมโดยตัวของผู้หญิงคนนี้ครับ ซึ่งเรียกกันว่าลูโป้ ลูโป้นั้นเป็นอดีตภรรยาครับของท่านแม่ทัพฝรั่งเศสเนี่ยทำให้เธอเองนั้นได้ก้าวขึ้นมาครับสู่การเป็นผู้นำของตัว USS ในภายหลังนะครับ ซึ่งลูโป้คนนี้เนี่ยจะมีลูกทีมนะครับหลักๆเนี่ยก็คือหนึ่งเบลเวย์นะครับเป็นมือระเบิด เพราะว่าแกเนี่ยเสียขานะครับไปในสงครามที่บราซิล คนที่สองเนี่ยคือหมอนะครับที่ชื่อว่าเบอร์ธาแต่จริงๆเป็นนักศึกษาแพทย์ครับในตัวของเยอรมันที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้พิษครับในการฆ่าตัวคนไข้ คนต่อมาคือหญิงสาวชาวญี่ปุ่นครับชื่อว่าคริสตินยามาตะ คริสตินยามาตะหรือโฟไอเนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญครับการใช้ไวรัสในโลกของ Resident รวมถึงเป็นคนที่ปล่อยไทแรนครับในภาคสามในสิบปีเก้าเก้าให้เกิดการต่อสู้กับทีมที่จะมารับวิลเลียมเบอร์กินออกไปครับ นั่นก็คือเจ้าของซากไทแรนที่โดนปืนใหญ่วซิซัสซอสยิงนั่นแหละครับ คนนี้คริสตินยามาตะ อีกคนหนึ่งคือเวกเตอร์ครับมีดโกนหนวดเวกเตอร์ก็คือโกสนิทและแนบเนียนกว่าตลกแล้วครับเวกเตอร์นี่คือเรื่องราวของชายผู้ซึ่งกลายเป็นเจ้าของชุด nanosuit เป็นคนที่เรียกได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นอดีตครับหัวหน้าหน่วยที่ถูกเรียกกันว่าตัว USS หน่วยบราโวแต่ตอนหลังเนี่ยแพ้ครับให้กับลูโป้ครับโดนลูโป้จัดการครับและประมาณว่า เจ้าจงเป็นแค่โรงซะเอานิ้วชี้ครับเจ้าแพ้ละ <laughs> เนี่ยครับอีกคนหนึ่งก็คือตัวของ เนี่ยครับมือ sniper หรือชื่ออีวานอีวานคนเนี้ยเป็นอดีตมือ sniper ของกองทัพรัสเซียนะครับผมแล้วก็ได้มีเหตุการณ์เนี่ยที่ทำให้เขาเนี่ยต้องมาร่วมนะครับกับตัวของกองทัพ USS คือแต่ละคนเนี่ยพูดกันตรงๆก็คือเป็นทั้ง อดีตคนธรรมดาอย่างอาชญากรนะครับที่มาร่วมทีมส่วนคนกลางก็ไม่ใช่ใครครับ Mr.Death นะครับหรือฉายายมทูต Hunk นั่นเอง Hunk เนี่ยแปลว่าก้อนใหญ่ชิ้นใหญ่บางทีก็เรียกว่าแฮนคุครับเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าบุรุษผู้ซึ่งทำงานใหญ่ไม่เคยพลาดแต่ฉายารู้จักกันดีก็คือ Grim Reaper Mr.Death ยมทูตผู้รอดตายสนามรบครับ นี่นะครับผมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของที่มาทีนี้เจ้าปัญหาของปริศนาเนี่ยมันเริ่มตรงไหนครับ มันเริ่มตรงที่บอกว่าเจ้าหน่วยงานนี้นะครับผมเขาก็จะมีหน่วยงานทั้งหมดหกคนแน่นอนครับก็จะมีเบอร์ท่า โฟร์ไอ เวกเตอร์ ลูโป เบลเวสเปกเตอร์นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวมันเริ่มจากตรงนี้แหละครับปริศนา จากการที่เมื่อคืนเนี่ยเราได้เล่นกันนะครับกับตัวของ Leon เนี่ยปรากฏว่า Leon แกจะพบศพครับของคนแรกเนี่ยแน่นอนโอเคไอ้นี่ USS ผมไม่ติดครับใส่หมวกที่เป็นหมวกเคปล่า เป็นหมวกเหล็กธรรมดาก็ไม่ติดอะไรทีนี้มันมาเป็นปัญหาครับตรงศพเนี่ย เราสังเกตไหม ศพเนี่ยแกใส่หมวกเหล็กเต็มใบ แต่พอมาดูศพเนี่ย ไม่มีหมวกครับเป็นหมวกที่เปิดผมบริเวณด้านหลัง เนี่ยถ้าเราสังเกต ร่างดีๆเห็นไหมผมมันเหมือนมวยผมรูปร่างผอมเพรียว ไม่ใช่ผู้ชาย เนี่ยครับพอดูชัดๆเป็นการมวยผมไปด้านหลังนี่คือบริเวณหูอันนี้ร่างครับเพรียวกว่าปกติเห็นไหมปกติ USS มันจะไม่เพรียวอันนี้เพรียวใส่เกราะก็ยังดูผอมเลย แสดงว่าผู้หญิงครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าเราดูแบบเนี้ยนี่นะดูรูปนี้นะ รูปเนี้ยผมใช่ไหมครับเป็นเป็นการมวยผม อันนี้คือการมวยผมซึ่งผู้ชายเขาไม่ทำกันแล้วหมวกต้องเต็มใบ เป็นการมวยผมแบบเขาเรียกว่าการทำภารกิจเหมือนทหารนะครับต้องมวยผมก้าวผมเอาไว้ซึ่งหลักฐานนะครับก็คือรูปนี้ เป็นรูปที่มีการเปิดเผยครับบริเวณด้านหลังของหน่วย USS เป็นมาตรฐานเดียวกันนั่นคือการมวยผมเป็นการมวยผมไว้ด้านหลังครับเพื่อเป็นการบอกว่าตัวของหน่วยนี้ผู้หญิงครับเขาจะมีการมวยผมนี่คือตัวของลูโป้หรือคาเรเรตพ็อกที่มีการมวยผมไว้ด้านหลังนะครับเป็นตัวอย่าง คนต่อมาก็คือคนนี้ นี่ครับตัวของ โฟร์ ไอ คริสตินยามาตะ ก็จะเป็นการแบบว่าแม้จะใส่หน้ากากแต่ผมเนี่ยจะถูกปล่อยมาด้านหลังครับซึ่งนี่คือข้อเขาเรียกว่าข้ออารุ่มอร่วยของตัวผู้หญิงหรือเป็นข้อจำกัดที่บอกว่า ให้มีการลดมาตรฐานตรงนี้ลงก็ได้ไม่จำเป็นต้องมวยไม่ต้องไปต้องมวยผมแล้วใส่หมวกครอบเพราะว่าผมจะเสียทรงอะไรก็ว่ากันไปซึ่งมีสองคนครับมีสามคนจริงๆต้องมีหมออีกคนหนึ่งแต่เนี่ยตัวอย่างผมยกมาให้ดูแค่สองคนก็คือนี่ หลักฐานที่บอกว่าคนเนี้ยมันไม่ใช่ผู้ชายผู้หญิง มวยผมเนี่ยลักษณะการมวยก้าวมวยผมครับผู้หญิงแล้วปัญหาคือใครล่ะ ปัญหาก็คือเราต้องมาหาข้อมูลครับจากการแกะรอยกันต่อนะครับผมได้สืบกลับไปนะครับและได้รู้ว่าตัวของแน่นอนครับร่างผู้หญิงคนนี้เป็นหนึ่งในทีมที่อยู่ใน The Four Survivor The Four Survivor ก็คือเรื่องราวของผู้รอดชีวิตนะครับที่เขาเรียกว่าคนที่สี่ซึ่งจริงๆก็คือมันเป็นหน่วยมันเป็นหน่วยก็คือจริงๆหน่วยเนี้ยมันต้องมีหกคน แต่ปัญหาเนี่ยถ้าเราดูดีๆเนี่ย หน่วยของ Hunk เนี่ยจะแตกต่างครับหน่วยของ Hunk จะแตกต่างก็คือตัวของ Hunk เนี่ยเรียกได้ว่าเขาไม่มีตัวเอกครับปกติเนี่ยไอ้หน่วยตัวเอกก็จะเป็นแบบเนี้ยครับถ้าเราย้อนกลับไปที่ตะกี้คือเนี่ยแม้มันจะมีตัวเอกว่าเฮ้ยนี่ชื่อนี้ชื่อนี้เป็นตัวเอกถึงหกคนแต่พอของ Hunk เนี่ยลูกทีมแกก็มีเท่ากันแหละแต่แกไม่มีตัวเอกครับเป็นลูกทีมชัดเจน ดังนั้น Four Survivor ตัวเนี้ยแน่นอนว่าอยู่ในสองรีเมคคำถามก็คือ Four Survivor เนี่ยมันเกิดในสองรีเมคหรือเปล่า มันเกิดครั้งแรกคือ เหตุการณ์จะเล่าแบบนี้ครับ Four Survivor เนี่ยมันจะเกิดครั้งแรกว่าในเนื้อเรื่องสองรีเมคเนี่ยเขาจะกล่าวถึง Hunk ที่รอดตายเพียงคนเดียวนะในท่อระบายน้ำ แล้วก็บอกว่าไนท์ฮอคติดต่อเข้ามาครับ เนี่ยเขาคือบอกว่า ไนท์ฮอคตอบด้วยนี่คืออัลฟา อัลฟาว่ายังไงกันบ้างล่ะ ไนท์ฮอคผมคือ Hunk นะจากอัลฟาทีมในตอนนี้พวกฉันต้องการที่จะออกจากเมืองนี้ ฉันจะไปที่จุด เค สิบสอง ฉันต้องการจุดรับตัวนี่คือคำใบ้ครับที่เรารู้จากคำพูดของ Hunk นะเรารู้ว่าเขาอยู่ที่จุด เค สิบสอง หรือ เค สิบสอง ดังนั้นแน่นอนครับเรารู้ว่า Four Survivor ในตัวสอง Remake เนี่ยมันเกิดจุด เค สิบสอง เราต้องมาหาคำตอบต่อครับว่าไล่ Four Survivor มันกำเนิดก่อนหน้านี้หรือเปล่า Four Survivor เป็นโหมดตัวแรกครับที่กำเนิดครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือภาคสองตัวต้นฉบับครับ นี่ครับคือที่มา ต่อมาเนี่ย Four Survivor เนี่ยมันมีการปรากฏอีกไหมนอกจากสอง Remake แล้วก็สองเก้าแปด สองเก้าแปด ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลครับถึงร่างผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นใครแต่เรารู้แล้วเป็นผู้หญิง เราก็ต้องสืบกลับไปต่อครับจนพบว่ามี Resident Evil อยู่ภาคหนึ่งครับที่ถูกเรียกกันว่า Umbrella Chronicle ครับ Umbrella Chronicle เนี่ยเป็นตัวเกมที่เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันเก้า ครับเป็นหนึ่งในภาคที่เล่าเรื่องราวของตัวเอกหลักนะครับรวมถึง Hunk หรือ Four Survivor ด้วย โดยบอกว่า รหัส Hunk Umbrella Special Force หรือ USS นะครับ Security Service แล้วก็มีการบอกว่าในระหว่างเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ ติดต่อวิทยุเข้ามา ติดต่อคนนี้แหละครับ จากการสืบกลับไปเนี่ย เป็นผู้หญิงคนเดียวกันครับ โดยบอกว่า Alpha Team นี่คือ Goblin Six สถานะในตอนนี้ฉันหยุดจุด เค สิบสอง ในท่อระบายน้ำฉันเคลื่อนไหวไม่ได้เห็นไหมครับ เค สิบสอง เค สิบสอง คือตัวนี้ นี่ไง ผมอยู่จุด เค สิบสอง ในตอนนี้ผมต้องการจุดอพยพ เนี่ย ฉันอยู่ที่จุด เค สิบสอง แต่ฉันเคลื่อนไหวไม่ได้ครับ เนี่ยเรารู้แล้วผู้หญิงครับเป็นเสียงผู้หญิงเลยวิทยุเข้ามา Alpha Team ฉันคือ Goblin Six เนี่ยฉายาครับ Goblin Six ในตอนนี้ฉันอยู่ที่จุด เค สิบสอง ในท่อระบายน้ำฉันเคลื่อนไหวไม่ได้เนี่ยวิทยุเข้ามาเรื่อยๆนะครับ วิทยุเข้ามาต่ออีกเนี่ยครับก็ยังคงแบบร้องโหยหวนขอความช่วยเหลืออยู่ ย้ำอีกครั้งย้ำอีกครั้งฉันต้องการความช่วยเหลือย้ำอีกครั้งฉันต้องการความช่วยเหลือช่วยฉันด้วยเนี่ยครับ assistant ช่วยฉันทีใครก็ได้ช่วยฉันที อย่าทิ้งฉันได้โปรดนะครับ Don't leave me here อย่าทิ้งฉันไป อย่าทิ้งฉันนะ Hunk พูดเลยครับ Hunk ได้อยู่ที่ยูครับแต่ Hunk ตอบกลับไปคำเดียว This is war survival is your responsibility แปลว่านี่คือสงครามการชีวิตรอดเป็นความรับผิดชอบของคุณซวยเลยครับคำนี้คือ Hunk ไม่ช่วยครับ Hunk บอกว่านี่คือสงคราม ความที่คุณจะรอดหรือไม่รอดมันอยู่ในความรับผิดชอบของคุณจบเลยครับพูดแบบบอส ดังนั้นไอ้เจ้าคำนี้แสดงว่าอะไรเรารู้แล้วครับผู้หญิงคนนี้คือตัวของคนที่ชื่อว่า Goblin Six ครับในขณะเดียวกันเนี่ย ตัวของ Hunk เนี่ยได้พูดประโยคนี้ในสองรีเมคสองพันสิบเก้าครับเป็น Easter egg โดยบอกว่า Hunk พวกหมดเวลาแล้วนะ หมดเวลานะพวก ไปส่วนในหกรีบเพนไปได้แล้ว ฉันไม่ทิ้งนายนะพวก นี่คือสงครามในหก การชีวิตรอดนั้นถือเป็นความรับผิดชอบของตัวเองนี่ครับก็คือคำเดียวกัน ก็คือบอกนี่คือสงครามการชีวิตรอดเป็นความรับผิดชอบของคุณ ก็คือ นายต้องรอดด้วยตัวเองงานนี้จะมาพึ่งใครไม่ได้นี่ครับคือคำพูดทั้งหมดและเป็นการเฉลยครับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นหนึ่งในหน่วย USS ซึ่งขึ้นตรงกับ Hunk หรือตัวของ คนที่ถูกเรียกกันว่า Goblin Six นั่นเองครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของการแกะรอยไขปริศนาสำนวน Resident Evil นะครับหรือสืบ Resident ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครกับกระผมแมนมาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเกมดีมีสาระต้อง DM Channel ขอบคุณครับแมนมาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series ขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับ